สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับก็มีอุปกรณ์ ที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับสำหรับสายตั้งแคมป์สายท่องเที่ยวนะครับที่เราจะพกพาไปได้ ในการปรุงอาหารหรือ ท่องเที่ยวนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้รีวิวเจ้าเตาแก๊สไปแล้วนะครับเตาแก๊สมินิพกพานะครับก็เพื่อนๆก็ไปชมได้ในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับก็มีอุปกรณ์ใหม่นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการจะตั้งแคมป์หรือ ออกไปท่องเที่ยวนะครับก็สามารถประกอบอาหารทำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ นักล่าสมบัติ by วันเฉลิมเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับก็เป็นนะครับ Cooking Set นะครับ Outdoor นะครับ ก็เป็นรุ่น SY สามร้อย นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ เป็นหม้อพร้อมกระทะเลยนะครับก็จะมาใน รูปแบบแบบนี้เลยนะครับสามารถประกอบรวมกันได้นะครับก็มีขนาดเล็กนะครับ นี่ครับนี่เป็นด้านข้างกล้องนะครับก็จะบอกเป็นรุ่นนะครับ SY สามร้อย นะครับแล้วก็ จะมีบอกขนาดต่างๆไว้นะครับน้ำหนักรวมนะครับก็เจ็ดร้อยแปดสิบกรัมนะครับ จะถูกบรรจุมาในกล่องที่เป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับ Cooking Set ครับ SY สามร้อย สำหรับ Cooking Set แบบนี้นะครับก็จะมีในรุ่น SY สองร้อย นะครับแล้วก็ SY สามร้อย แล้วก็ SY ห้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นรุ่นขนาดกลางนะครับเหมาะสำหรับสายแบ็คแพ็คนะครับหรือว่า พกพาไปนะครับก็เป็นขนาดกลางๆนะครับ ก็ จะประกอบไปด้วยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีหม้อสองใบนะครับนี่นะครับหม้อสองใบ แล้วก็มีกระทะให้หนึ่งใบนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น SY สองร้อย นะครับก็จะมีหม้อหนึ่งใบนะครับแล้วก็กระทะหนึ่งใบนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น SY ห้าร้อย นะครับก็จะมีหม้อทั้งหมดนะครับสามใบนะครับแล้วก็มีกระทะหนึ่งใบนะครับส่วนอุปกรณ์ปลีกย่อยนี้นะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับเข้า SY สามร้อย ตัวนี้นะครับนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับก็ซื้อมาได้ในราคาสามร้อยสามสิบหกบาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับจะแกะให้เพื่อนๆชมนะครับว่าด้านในแพ็กเกจ ตัวนี้นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับเมื่อเราเปิดเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับในกล่องเปิดขึ้นมาเลยนะครับเราก็จะพบกับ นี่นะครับแพ็กเกจที่บรรจุอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ชุดหม้อและกระทะ Cooking Set อันนี้นะครับ ก็จะบรรจุมาในถุงผ้านะครับ ถุงผ้าเลยนะครับ ผิวมันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีเป็นตัวล็อกนี้นะครับ ก็กดแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ เราจะมาดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชิ้นแรกที่เราเห็นนะครับ ก็ นี่นะครับ จะเป็นฝาหม้อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะหูจับแบบนี้นะครับ มีมาให้หนึ่งฝาแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในอีกนะครับ ก็จะมีเป็น ไม้พายนะครับ หรือตะหลิวนะครับ ทำมาจากไม้นะครับหนึ่งอันขนาดกำลังพอเหมาะเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นถัดไปนะครับ ก็จะเป็นฝาหม้อเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะมีขนาดเล็กลงนะครับ เล็กกว่าอันเดิมนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ชิ้นหนึ่งก็จะเป็น คล้ายๆกระบวยตักน้ำซุปนะครับด้ามก็จะเป็น นี่ครับสแตนเลสนะครับ แล้วก็เราสามารถ นี่นะครับ นี่นะครับ เราสามารถพับขึ้นมาได้นะครับ ก็จะเป็นกระบวยนะครับ ไว้ตักน้ำซุปได้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะมีถ้วยให้เรานะครับจำนวนสามใบนะครับ เป็นถ้วยพลาสติกนะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ ให้เราทั้งหมดสามใบ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นสกอตไบรท์นะครับสำหรับขัดทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีมาให้เราด้วยนะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ด้านในสุดนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ก็จะมีเป็นหม้อนะครับ เป็นหม้อขนาด นี่นะครับ เดี๋ยวจะดูเราดูให้ว่ามันจะ กว้างยาวอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขนาดสิบห้าเซนนะครับ เป็นหม้อขนาดสิบห้าเซนนะครับ ก็หูจับนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ เราก็จะถือในลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้ทำมาจาก น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เคลือบเทฟลอนมานะครับ นี่นะครับ เป็นหม้อใบแรกเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นหม้อใบถัดไปนะครับ ก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะค่อนข้างสูงนะครับ อ่าอันนี้ความสูงก็จะอยู่ที่ เก้าเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างของหม้อนะครับ ก็จะอยู่ที่สิบเจ็ดเซนนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับหุงข้าวนะครับ หรือต้มนะครับ ก็ดำจับนะครับ ก็จะพับเก็บนะครับ แล้วก็จะกางออกมาได้ ก็จะถือในลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเข้าคู่กันนะครับ ก็จะสามารถนี่นะครับ ก็จะเป็นฝาของมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาของอันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเข้าคู่กันนะครับ สำหรับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงผ้านะครับ อันนี้จะเป็นกระทะครับในส่วนของกระทะ ครับก็จะเป็นปูเก็บลักษณะนี้นะครับสะดวกในการพกพานะครับ นี่นะครับก็สามารถกางออกมาได้นะครับ เราจะดูกระทะนี่ความกว้างอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับแล้วก็เหมาะมือมากเลยครับสำหรับ การออกไปตั้งแคมป์นะครับ พกพาก็สะดวกนะครับ นี่นะครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับจะมาสรุปให้เพื่อนๆชมนะครับว่าเจ้า SY สามร้อย นะครับที่เรา เอาออกมาให้เพื่อนๆชมนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะมีถุงผ้านะครับแล้วก็จะมี หม้อนะครับขนาดเล็กนะครับมาพร้อมฝานะครับจะเข้าคู่กันแล้วก็มีหม้อขนาดใหญ่นะครับ ก็มาพร้อมฝาเหมือนกันนะครับแล้วจะมีกระทะให้เราหนึ่งใบนะครับ นะครับแล้วก็จะมีกระบวยนะครับกระบวยไปตักน้ำซุปนะครับจำนวนหนึ่งอันนะครับแล้วก็ มีถ้วยพลาสติกให้เรานะครับจำนวนสามใบนะครับ พร้อมกับ อันนี้เป็นตะหลิวนะครับไม้พายที่ทำจากไม้นะครับให้เราหนึ่งอันนะครับแล้วก็มีสกอตไบรท์ให้ครับ หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับจะลองนำเตาแก๊สนะครับมาตั้งให้เพื่อนๆชมนะครับว่ามันจะสามารถ ตั้งกับ หม้อชุดนี้ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับก็คือเจ้าเตาแก๊สนะครับ แคมปิ้งขนาดเล็กนะครับที่เรารีวิวให้เพื่อนๆชมในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองตั้งดูนะครับว่ามันจะเหมาะกับ ชุดนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเอาของอย่างอื่นลบก่อนนะครับ นี่นะครับเราจะลองตั้งกับหม้อขนาดเล็กดูนะครับ นี่นะครับ ตั้งได้สบายเลยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆชมนะครับก็ ไม่เกินสำหรับตัวแท่นที่ตั้งหม้อนะครับก็จะตั้งได้พอดีพอดีเลยนะครับ เวลาเราทำอาหารนะครับก็จะตั้งในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมองกับลองกับหม้อขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับหม้อขนาดใหญ่ก็สามารถตั้งได้นะครับก็ นี่นะครับก็จะอยู่ในมุมลักษณะนี้เลยนะครับก็ไม่เกินจากตัวที่รองหม้อนะครับของเตาเลยนะครับ สามารถประกอบอาหารได้อย่างสบายเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาดูถึงเจ้ากระทะกันนะครับว่ามันเป็นกระทะขนาดสิบแปดเซนติเมตรนะครับก็ขนาดกำลังดีเลยนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับก็วางได้ นะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็พอดีพอดีเลยนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับ นี่นะครับตั้งได้สะดวกสบายเลยนะครับ เอาละครับสำหรับขั้นตอนการเก็บนะครับ ก็ให้เราเริ่มที่ อันนี้นะครับเป็นเจ้ากระทะก่อนนะครับ ก็เตรียมถุงมานะครับ เราเอาออกยังไงเราก็เก็บไปอย่างนั้นเลยนะครับ เอาเจ้าตัวกระทะใส่ลงไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหม้อนะครับหม้อขนาดใหญ่นี้นะครับ นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นหม้อขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับก็ซ้อนกันไปลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้วย นะครับใส่ลงไปนะครับ อันนี้เราก็พับเก็บด้ามนะครับ นะครับ แล้วก็เจ้าสกอตไบรท์นะครับ แล้วก็เราก็นำฝานะครับ ฝาเล็กนะครับ หงายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวไม้พายนะครับ ใส่ แล้วก็ เอาฝานะครับ อันใหญ่ครอบไปนะครับ แล้วก็สามารถดึง ตัวรูดนี้นะครับ เก็บได้เลยนะครับ ก็นี่คือวิธีการเก็บนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ก็สะดวกนะครับพกพาไปไหน นี่นะครับ สามารถประกอบอาหารได้สบายเลยนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ นักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับ ก็ต้อง ลาเพื่อนๆไป ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็กดสั่นกระดิ่งที่มุม จอด้านล่างไว้เลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าครับ นักล่าสมบัติบายวันเฉลิมจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้เพื่อนๆรีวิวนะครับ หรือว่าจะออกไปล่าสมบัติที่ใดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ